เนี่ยพี่ฝนไม่ได้เล่น Roblox ตั้งนานเลยพี่เอกเลยมาเล่นเกมนี้ซะหน่อย
เกมทำสวนเหรอ
ทำสวน <laughs> ทำสวนอะไรอ่ะเกม Mining Simulator แต่ว่าเป็นภาคที่2แล้วนะ
โอ้จะมาขุดเหมืองเหรอ
ใช่เกมนี้พี่เอกเคยเล่นตอนเป็นภาค1ด้วยก็สนุกดีขุดเรื่อยๆใช่มันจะมีหลุมอยู่พี่ฝนเนี่ย
เฮ้ยทันจิโร่ตกหลุม เดี๋ยว
ฮะว่าไง
<laughs> เมื่อกี้ทันจิโร่ตกหลุม
อย่าเพิ่งลงไปเลยเรายังไม่มีของดีอ่ะเราขุดตรงนี้กันก่อนดีกว่าขุดบนพื้นนี่แหละ
โอ้ ขุดแบบนี้แล้วเราก็จะปลูกผักลงไปใช่ป่ะ
นี่ ถ้าเราปลูกได้นะใช่ที่ไหนอันนี้มันเหมือง
<laughs> เอาไม่เหมือน Minecraft เหรอ
คล้ายๆ Minecraft แต่อันนี้ทำแค่เหมื้องอ้าวอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเต็มแล้วโอ้
โอ อะไรเหรอ
พี่ฝนขุดไปดิ
อ้าว
ขาย
แป๊บเดียวเต็มเหมือนกัน
เฮ้ยได้แค่5เองต้องขายแล้วเหรอ โหดูดิพี่ฝน
ฮะ
นี่ไงแค่5เองต้องขายเนี่ยของเราอ๋อกระเป๋าอยู่ข้างหลังมันอันติดเดียวเอง
ไหนกระเป๋าพี่ฝนไม่เห็นเลยอ่ะ
กระเป๋าพี่ฝนโดนจอร์ดกับผมพี่ฝนบังแล้ว
อ๋อใช่
นี่ตรงนี้มีร้านค้าเนี่ยเซเลเลอร์เนี่ย
แล้วเราจะ ซื้ออะไรได้
ลิ้นมันพันกันโทษทีอ๋อนี่ไงมีเครื่องมือมีเป้ เกิดใหม่เพื่อปลดล็อกอะไรเนี่ย
โอ้นี่ไง แต่แบบว่าเราจะต้องจ่าย15 เหรียญนะถ้าจะซื้อเป้อะตอนนี้เรามีตังค์แค่5
โอ
เหรีย้ญไง
ขนาดที่ขุดที่เป็นยุคหินยังต้อง35เหรียญเลยอ่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปขุดกันก่อนใช่เปล่า
ใช่เราต้องขุดมาก่อนเป้เท่าไหร่นะเป้ 5
เป้ 15
อ๋อ15 5นั่นคืออันที่เราใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนขุดก่อนก็แล้วกันนะพี่เอก
เราไปขุดกันก่อนอยู่ไหนเนี่ย
ขุดล่วงหน้าไปก่อน นี่มาขุดแล้วมาขุดแล้ว โอ้ ขุดไปขุดมาต้องเอาไปขายอีกแล้ว
แป๊บเดียวต้องขายแล้วอ่ะ
ขายไปขายมาก็ขายได้แค่ไม่กี่บาทเองอะดิ
ขายได้ครั้งละ5เองมันต้องแบบขุดเยอะๆใช่ไหมล่ะแต่ว่า
มันน้อยก็จิ๋วหลิวแท้
ได้แค่10เองพี่ฝน นี่
อันหยัง
อันเนี้ยเรามีแบบมีสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะพี่เอกว่าพวกนี้น่าจะเป็นตัวช่วยเพิ่มนะอยู่ทางนี้ทางนี้
สัตว์เลี้ยงเหรอโอ้
ใช่ 55นะเนี่ย
เฮ้ยมีไข่มังกือด้วยอ่ะ
ไหนไข่มังกือไหน
เนี่ยไข่มังกืออยู่เนี่ยเห็นป่ะไข่สีดำอ่ะไข่มังกือ
เนี่ยเหรอ โหมัน12,000เลยนะ
12,000เหรอ
น่าจะไม่ได้เร็วๆนี้
โอ้ยมันมีไข่ที่แบบต้องปลดล็อกเฮ้ยมันมีแบบฟอสเซนด้วยนะไข่น้ำแข็งอะไรเงี้ย
นี่ไงนี่โซน Frozen นี่ไง Discovery Gloomy Basin โอ้โหชื่อ
ชื่อโอ้ย
โอ้ Underworld
เดี๋ยวนะขอไปขุดก่อน
อะไรอะ Discovery เฮ้ยหนีไปขุดเฉย
ไม่ได้แล้วเราไม่ค่อยมีตังค์
นั่นไงพี่ฝนนี่ไงมันจะมีประตูไปโลกอื่นแสดงว่าเราต้องปลดล็อกไปลงโลกอื่นได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยมีโลกเห็ดด้วยเลย
มีโลกเห็ดด้วย Gloomy ไง Gloomy
อ๋ออันนี้มัน Underworld ใช่ไหม
นี่เรากระโดดตามเขาลงไปข้างล่างกันไหมอะ
อ๋อมีคริสตัล โดดตามใครอ่ะ
โดดตามเขาไปรูข้างล่างกันอะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย แล้วเราจะขุ ขุดได้ยังไง
ลองขุดลงพื้นดูดิ
ขุดไม่ไรอ่ะ
ขุดยังไม่แตกเลยอ่ะพี่ฝน
ทำไงอ่ะ
ลองขุดไปก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเต็มเราก็หนีไปขายไง
โอ้ย โอ้ขายได้แล้วตกใจหมดเลย
ขายก่อนขาย
ได้มา20 เหรียญแล้ว
เฮ้ยเรามี15เหรียญแล้วพี่เอกซื้อกระเป๋าใหม่ดีกว่า
พี่ฝนว่าพี่ฝนซื้อนี่ดีกว่า
กูเป๋าอ่ะกูเป๋า15 เหรียญ
ซื้อเครื่องขุดโอ้โห35เหรอ
15เหรียญอันอีกอันหนึ่ง65นะเอา15ก็พอตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้จน ไปไหนแล้วอ่ะ
ซื้อกูเป๋า
ที่ขุดเท่าไหร่นะ35ใช่ไหม
ใช่ที่ขุด35
นี่อะไรอ่ะพี่ฝน
ฮิดเด้นอะไรอ่ะ
Hidden Treasure มันมีปลดล็อกอะไรตรงนี้ลองขุดลงไปดูกันดีกว่า ไหนแล้วอ่ะ
กำลังตามไปนี่ไง
พี่เอกว่าเราลงไปในรูมีรูอื่นไหมรูอื่นเฮ้ยรูนี้ก็มีนะเนี่ยใครทำว่าหูลึกมากเลยอะ
ไหนโอ้ยมันไปถึงชั้นไหนโอ้ยโอ้ยโอ้
ลง โว้ ย
ยโอ้ย
เฮ้ยเราถึงอะไรอะสมบัติที่ซ่อนอยู่แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
สมบัติที่ซ่อนอยู่
เราเลยมาแน่เลยนี่ไงคนนี้เป็นคนขุดหรือเปล่า ไม่ได้เป็นคนขุด
ตามเราลงมาเหมือนกัน
แต่เป็นคนที่ตามโอ้โหเราจะขุดตรงไหนอะ
เฮ้ยเขาขุดนั่นแหละเขาเป็นคนขุดนี่ไง
เราก็ตามเขาลงไปดีกว่า
เขาก็ไปขายแล้วอ่ะ
เขาเต็มเหมือนกันไงเฮ้ยไม่ใช่หรอกต้องเป็นคนอื่นขุดเขาขุดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นเขาขุดดึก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 ลงไปเลยทีเดียวอ่ะ
เราไม่มีแม้แต่ดึกเดียวขุดต้องนานเลยอะ แสดงว่าที่ขุดเขาอย่างดีเลยพี่ฝน
แล้วมันจะเต็มไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
เราต้องมีที่ขุดดีๆแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงช่วยในการคูณอัตราเหรียญตอนขายไง
โอ้เอาตัวซ้อนกันแบบนี้อึดอัดชะมัดเลย
ก็มันรูเดียวกันแต่ว่ามันก็ต้องลงแหละไม่ลงไม่ได้นี่ยังไม่แตกสักก้อนหนึ่งเลยโอ้ยได้แล้ว1ก้อน
โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวเล้ยขอขึ้นไปขุดดินชั้นบนก่อนก็แล้วกัน
โอ นี่ไงอีกนิดเดียวพี่เอกก็เต็มกระเป๋าแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นละ
คือเราเหรอเหลือทิ้งพี่ฝนไว้คนเดียว
อ้าวก็ตามขึ้นมาดีตามขึ้นมาเต็มแล้ว
พี่ฝนไม่ต้องกลัวอยู่กับจอด
อยู่
เต็มแล้วเหรอ
พอกันเฮ้ยพี่ฝนมาขายตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ขายไหนอะรอเดี๋ยว
เฮ้ยมันเนี่ยเหรอหรือว่าตรงนี้คือฮิดเดนอะไรสักอย่างเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยสัตว์เลี้ยงใครอ่ะนี่แหละคนนี้
แสดงว่าเราตกมาในรูนี้แน่เลยนี่ไงนี่ไง
ใช่คนนี้แหละ
เราตกมาจากรูนู้นแล้วทะลุลงมารูเนี้ยเหรอ
เฮ้ยนี่เราอยู่ในเหมืองแล้วก็มีซากฟอสซิลเห็นเปล่าเงยหน้าขึ้นไปดิ
เห็นเยอะเลยแต่ว่าที่สำคัญคือพี่เอกเห็นหีบสมบัตินี่
หีบสมบัติ
พี่เอกคิดว่าต้องได้ตังค์เยอะ
โอ้ย
โอเค
อย่างน้อยต้องมี100ในการปลดล็อกโอ้ my god เรามีแค่หลักสิบ
คืออะไรอ่ะเหมือง100คืออะไรอ่ะ เราต้องมี100เหรียญน่ะเหรอ
น่าจะใช่ละมั้ง
อ๋อเราต้องขุดบล็อกไปทั้งหมด100บล็อกก่อนเอาโอเคโอเคงั้นก็ขุดอันนี้ก่อนนะ ขุดอันใกล้ๆนี่ก่อนแล้วกันนะ
แล้วอันนี้มันขุดยากนะเนี่ย
มันขุดยากแฮะ แล้วตอนนี้บล็อกเราเท่าไหร่26บล็อกเอง27พี่ฝนพี่เอกว่าเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
มันมีเขียนว่าพื้นผิวอยู่พี่เอกเดาว่าน่าจะเป็นพื้นผิวข้างบนนะพื้นผิว
พื้นผิวโลกเหรอ อ๋อค่อยโล่งใจหน่อย
ค่อยโล่งหน่อยงั้นขุดแถวนี้ดีกว่าเพราะว่าของเรามันยังกระจอกอยู่ <laughs> งั้นเราขุดแถวนี้กันไปก่อนแล้วกันนะ
ค่อยโล่งใจหน่อย ตกใจหมดเลย
เอ้ยเนี่ยขุดแตกเร็วดีใช้ได้เลย
นึกว่าจะแบบลงไปอยู่ข้างใต้โลกแล้วขึ้นมาไม่ได้ซะแล้ว
เนี่ยเราตรงนี้แล้วเราก็ขายก่อนขายได้20แล้วอันนั้นเท่าไหร่นะพี่ฝน
ตกใจหมดเลย 35
เราเก็บตังค์ตรงนี้กันก่อนดีกว่านะอันตรายไปตรงนู้น เฮ้ยพี่เอกได้100แล้วนะพี่ฝนได้ยังเนี่ย
100แล้วเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนมัวแต่ขายขายเลยไม่รู้มันกลับไปขายใหม่
อ๋อลืมเดินออกนะเปล่า เฮ้ยพี่เอกได้55พี่ฝนพี่เอกสามารถเปิดสัตว์เลี้ยงได้ตัวนึงอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
พี่ฝนได้เท่าไหร่ได้40หรอ
ใช่ได้40
มาขายอีกทีก็เท่าไหร่50ป่ะ
ลองซื้อดูดิ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองหมุนไข่ดู1อันนะ
เอาเลย
ปิ้ง ได้น้องสุมา
ได้อะไรมา ได้55เหรอเดี๋ยว
ได้สุนัขมาสุนัขอุ้ยนี่อะไรอ่ะโหสัตว์เลี้ยงแนะนำ
ได้สุนัขเหรอ
1,499 Robux โอ้
อีกอันนึงเดี๋ยวพี่ฝนก็น่าจะได้แล้วล่ะ
ลาก่อย
อีกรอบหนึ่ง
พันกว่าไม่เอาไม่มีตังค์ ได้บวกหนึ่ง บวกหนึ่งการขุดงั้นน่าจะขุดเร็วขึ้นนะพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
อีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้แล้วล่ะ
พี่ฝนได้เท่าไหร่พี่ฝนได้110แล้วเหรอ
ใช่ใช่110 110
งั้นเดี๋ยวเราลงไปเอาของกันดีกว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวขอซื้ออันนี้ก่อน
มาดู
ได้หมุนไข่แล้วใช่ไหม
พี่ฝนจะสุ่มได้ตัวอะไรเนี่ย
มาหมุนไข่เร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ
ได้อะไรมา
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ปึ้
โอ้ยได้น้องหมาเหมือนกันเลย
ม ได้น้องหมาโอเคไปพวกเรา
กดใส่ยังอ่ะ
กดใส่ไงอ่ะ
กดใส่ที่ตรงเนี่ยตรงรายการที่เป็นรูปกล่องของตัวเองเนี่ย นำมากล่องสมบัติ
นี่กล่องสมบัติได้แล้วใส่แล้ว
กดอุปกรณ์อ่ะเป็นการใส่
อ๋อได้แล้วได้แล้วอ๋อนี่น้องหมาตามดุกดิกดุกดิก
ด็อกกี้ชื่อเดียวกันเลย
น้องหมาตามดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปพวกเรา
ไป
นำเลยพี่เอก
เดี๋ยว มันไปตรงนี้ได้นี่นะ
ไปตรงไหนอีกอ่ะ
นี่ไงมันเปิดแล้วนี่ไงไม่ต้องกระโดดลงให้มันหวาดเสียว
อ๋อ โอ
วาร์ป้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ได้กันเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย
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 พี่ฝน
ได้แล้วเหรอ
ว้าว
ได้ไหมเฮ้ยเปิดมาแล้ว
5,000
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วต้องกลับไปซื้อเดี๋ยวกลับพื้นผิวพื้นผิว <laughs> พื้นผิว
เฮ้ย
ต้องกลับไปซื้อพี่ฝนเดี๋ยวก่อนนะ
ไหนเนี่ย ซื้อนี่ร้านค้า
รู้แล้วแต่พี่เอกกำลังเล็งอันนี้อยู่ 1,900 นี่น่าจะหมุนได้สักอันหนึ่งแล้วเนี่ย
1,900เหรอ
ไข่ฟอเรสต์เอาสักอันหนึ่งดีกว่า
เอาลองด้วยลองด้วย
ปัง
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ได้ตัวอะไรมาเนี่ย
ได้อุ้ยได้กวาง
กวางเลยเหรอพี่เอกได้แค่น้องกระรอกเองอุ้ยแต่
ได้กวาง
บวกต้อง4แน่ กวางบวกเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
บวก 4
กวางบวก 4โอ้ได้น้องกวางมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
โอ้โหได้กวางดีกว่าของพี่เอกอีก
โอ้เดี๋ยวไปดูซื้อของเลย
ใช่เรามีตังค์อยู่ 3,100 แล้ว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
คราวนี้ พี่เอกก็จะซื้อกระเป๋าเป้ที่มันเก็บ
ข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย เรามี 3,100 โอ้ยพี่เอกซื้อได้แค่กระเป๋าเป้อันละ 1,200 เองอะ
เหมือนกันเลย เอาไปดูเครื่องมือนี่
เครื่องมือ 1,900 เหลือ 1,900 ซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย โห
ซื้อได้ราคา 900
ได้แค่900เองพี่ฝน
เฮ้ยมีระเบิดด้วยอีกนิดเดียวก็ได้ระเบิด
ไหนระเบิดโอ้เนี่ยเหรอไดนาไมต์
นั่นไง
2,500 เหรอ
เออ
อุ้ยอำนาจขุด30แน่ เฮ้ยน่าสนใจ
เดี๋ยวนิดเดียวละมั้งลองดูซื้อนี่ไปก่อนซื้อที่ขูด
เอาละได้ที่ขุดอะไรเนี่ยได้พัว
ไป ได้บัวใช่
ไปเราลงรูใหญ่กันเลยดีกว่า
เสร็จแล้วเราก็เอามาให้ได้เท่าไหร่
เราต้องลงรูนี้ลงรูนี้ลงเนี้ยวู้
2,000
โอ้โห
ให้ได้ 2,500 แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อไดนาไมต์
โหพี่ฝนพี่เอกลงมาเจอทอง
โอ้โห
โอ้มาขุดไม่ได้อ่ะ
เครื่องมือที่จำเป็นอันนี้ต้องกลับไปพื้นผิวแล้วทุกคน
ขุดไม่ได้ เฮ้ยเจออะไรเนี่ย
อะไรตกลงได้หรือไม่ได้
พี่เอกเจอทองแดงขุดได้
ตกลงได้ใช่ไหม
ไอ้ทองน่ะขุดไม่ได้ แต่พี่เอกขุดทองแดงได้แต่เราไปพื้นผิวดีกว่าพื้นผิว
เดี๋ยวลงมาใหม่
เราลงผ่านไอ้นี่ก็ได้นี่นา
เติม
เนี่ยไอ้ที่เราไปเก็บกล่องทองอ่ะ
งั้นเหรอ
ถ้าเราไปที่กล่องทองอ่ะตรงเนี้ยที่พี่ฝนบอกว่ามันมีฟอสซิล ขุดตรงไหนได้
มาแล้ว
เฮ้ยขายได้เยอะอยู่ ขุดไปไม่กี่อันเอง เราจะขุดข้างบนยังไงอ่ะปีนไม่ได้แล้วอ่ะ
ข้างบนมันขุดไม่ได้ขุดได้แต่ตรงนี้
ตรงนี้ก็ตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะขุดโอ้ยเจอกระดูก
เจอกระดูกฟอสซิลเหรอ
เนี่ยมาดูดิ เห็นเปล่า
เจอฟอสซิลด้วยเหรอ เพียกว่าเราขุดลงไปตรงๆน่าจะดีกว่านะ
เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวอีกรอบเดียว
อ๋อรอบนี้จะได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วเนี่ยรอบเนี้ย
จริงเหรอ
ได้แล้วเบียกอยู่ไหนเร็วเข้าเดี๋ยวไปซื้อระเบิด
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะขึ้นไปละอีกแป๊บหนึ่ง กำลังขุดเงินอยู่ โอ้โห แล้วพวกที่เขาขุดมาเยอะๆแล้วจะเร็วขนาดไหนนะ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมี 3,200 ต้องขึ้นพื้นผิวแล้ว
3,000 แล้วขึ้นแล้วพื้นผิวปุ๊บ
ไปพื้นผิวกันดีกว่า เนี่ยเหรอ
ไปเอาระเบิดมา
ระเบิดเหรอ ระเบิด 2,500 แต่ที่ขุดสีเขียว 3,100 เองนะ
พี่อยากเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนเอาระเบิดก็ได้พี่อยากซื้อที่ขุดไปหน่อยนิดเดียวไม่ใช่หรอ
เอานี้ดีกว่าเอาที่ขุดเอาระเบิดดีกว่า อำนาจมันบวก30
ซื้อแล้ว มาแล้ว ระเบิดระเบิด
พี่เอกว่ามันน่าสนุกกว่าไง
ระเบิดระเบิด
อ๋อมันต้องกด2อย่างเงี้ยเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
ลองดูตรงนี้สักหน่อยดิ
ระเบิดระเบิด เอายังเอายัง
นี่กดเลข2แล้วก็โยน ฮึบ
ฮึบ ตูม
โอ้โห เออก็มันดีนะ
ตูมไหมตูมไหม
อ๋อแต่มันต้องรอมันต้องรอ
ตูม มันวงกว้างไง
ต้องรอต้องรอ
ตูม ตู
อ๋ออำนาจเขาไม่เยอะไงไอ้ระยะเขาไม่เยอะไง
ม เดี๋ยวปลาใส่หัวพี่ฝนทำไม
ไม่เป็นไรหรอกนี่ลงมาลงมา
ตูม
มัน
โอ
เป็นเวิร์กเล้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เนี่ยเราก็ขุดใกล้ๆกันเนี่ยมันจะได้ลงไปเป็นรู
โอ้โห
นี่เอาลงรูตรงกลางเนี่ย บึ้ม ขุดเอ้ยนี่
เฮ้ยเจอฟอสซิล
เจอฟอสซิลโยนโยนโยน โอ้พี่ฝนก็เอาไปกินนะดิอย่างเงี้ย
โอ้โห
ถ่านได้เท่าไหร่อ่ะ ถ่านหินได้เท่าไหร่นะ
ตูมโหเป็นเวิร์กเลยอ่ะ
เฮ้ยมันดีเหมือนกันนะมัน
โอเคเดี๋ยวพวกเราก็จะระเบิด
ระเบิดทิ้งไปเรื่อยๆก่อนนะ
ระเบิด ระเบิดไปเรื่อยทุกคน
เพลิดเพลินเจริญใจจัง เอาไว้เดี๋ยวมาต่อกันคราวหน้าแล้วกันนะทุกคนไม่รู้จะระเบิดได้เยอะขนาดไหนนะแต่ว่าเท่าที่เล่นอยู่นี่ก็เพลินดีเหมือนกัน
บุยบุย
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ เอาระเบิดไปกินตูม
จุ้ม
<laughs>
And I've been dreaming on in my head like I've seen it, a life worth.